จุดจบตลาด VR ของ Sony เหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ PSVR ของทาง Sony กันหน่อยนะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคน ก็อาจจะได้รับข้อมูลหรือว่าเห็นเขาพูดกันนะครับ ว่าทาง Sony อาจจะแบบถอยทัพนะครับกับตัวตลาด PSVR หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะได้ยินมาว่า เอ๊ะ ทาง Sony อาจจะพิจารณานะครับกับการสร้างตัวเกมต่างๆ ในตัวโหมด VR กับ PSVR2 เนี่ยกันใหม่นะครับ ดังนั้นก็อาจจะมองได้ว่าทิศทางของ PSVR ของทาง Sony อาจจะดูแล้วไม่ได้ราบลื่นไปเหมือนกับที่คาดเอาไว้แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ กับการที่อาจจะต้องถอยทัพก่อนกับในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูเกี่ยวกับตัวข้อมูลข่าวๆนะครับที่มีการพูดกันเนี่ย ผมก็มองนะครับว่าถ้ามองในภาพของตัวเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ ก็ต้องมองเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีการ พลิกผันกันไปค่อนข้างเรียกว่าโอ้โห เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกานะครับ เพราะว่าถ้าบริษัทบางบริษัทเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหจากที่รุ่งๆนะครับ อาจจะค่อยๆดิ่งลงมานะครับ แล้วบริษัทที่ อยู่แบบเนิบๆหรือว่าอาจจะดู drop ลงหน่อย แต่ว่าพอในช่วงโควิดหรือว่าหลังโควิดเนี่ยโอ้โหพุ่งทะยานนะครับ ก็มีมาให้เห็นกับในตลาด ทุนต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่แล้วกันเป็นประจำนะครับ ซึ่งในตอนเวลานี้ก็จะเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจก็อาจจะมีการผันผวนนะครับ และทาง Sony เองก็อาจจะต้องมองกับตัวธุรกิจที่พวกเขาเอาตัวเม็ดเงินเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ ถ้าตัวไหนที่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะดูไม่ได้เป็นไปตามเป้า หรือว่าดูชักจะไม่ค่อยเข้าท่านะครับ มันก็อาจจะต้องพิจารณากันใหม่นะครับ และ PSVR2 นี่เองก็เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทาง Sony ต้องบอกเลยว่า อาจจะส่ายหัวเลยนะครับ ว่ามันตอนแรกมันน่าจะต้องปังหน่อยกับการ port ตัวเกมต่างๆนะครับ เกมน้ำดีต่างๆนะครับ ในตัวสตูดิโอของตัวเองนะครับ ที่เปิดตัวมากับตัว Horizon นะครับ Call of the Mountain นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะยอดขายของตัว PSVR ไม่ได้เปรี้ยงปร้างทะลุเลยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวราคานั่นเองนะครับ ราคาที่มันแพงกว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 จะบ้าเหรอ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์แพงกว่าเครื่องเล่นเกมตัวหลักนะครับ โอ้โห คิดกันได้ไงนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ มีคนคนหนึ่งแหละ ที่อุตส่าห์ซื้อมาใช้งานนะครับ ก็ aconztv นี่แหละนะครับ ก็พูดไม่ได้นะครับ อันเนี้ยผมเองก็ต้องซื้อมาแล้วก็มาทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่า PSVR มันมีดีหรือว่ามันมีด้อยตรงส่วนไหนนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะครับในปีที่แล้วนะครับ และพอมาถึงปัจจุบันก็รู้กันนะครับว่าตลาดมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ มีเสียงตอบรับ ที่ เปรี้ยงปร้างนะครับ เพราะอย่าลืมว่าตลาดในทางด้านฝั่ง PC เนี่ยก็พัฒนาในตลาดของ VR เนี่ยโอ้โหเรียกว่าก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับซึ่งพอมาเป็น PSVR2 ของทาง Sony ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีตัว Tracking ตัว Eye Sensor ต่างๆนะครับที่ใส่เข้ามาให้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับหรือการจะไปดึงราวค่ายเกมต่างๆเนี่ย ให้ port ตัวเกมนั้นนะให้เป็นตัวโหมด VR เพื่อที่จะมาเล่นกับบนตัวเครื่อง PS5 นะครับอย่างค่าย Capcom เนี่ย ในที่อุตส่าห์ ทำตัวเกม Resident Evil ต่างๆเนี่ยให้อยู่ในตัวโหมด VR เพื่อที่จะให้คนมี PSVR2 เนี่ยได้เล่นในโหมด VR กันนะครับมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับหรือจะเป็นตัวเกมค่าย Third Party หรือว่าจะเป็นของทางทีมสตูดิโอของ PlayStation เองก็พยายามที่จะเข็นตัวเกมภาพกราฟิกหนักๆนะครับความสมจริงแบบจี๊ดจ๊าดใส่เข้ามานะครับมันก็ไม่ได้กระตุ้นให้ได้มากเพียงพอนะครับให้ได้มากเพียงพอดังนั้นมันก็อาจจะอยู่ในแผนของทางธุรกิจของ Sony แหละนะครับที่อาจจะต้องพิจารณากันใหม่โดยการอาจจะต้องเริ่มที่จะลดบทบาทนะครับกับการใส่ตัวเม็ดเงินเนี่ยเข้าไปให้เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับแต่นะครับก็ต้องอย่าลืมว่าทาง Sony เองก็พยายามพลิกเกมนะพลิกเกมกับการปล่อยตัวข้อมูลหรือว่าการวางจำหน่าย เจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่จะทำให้ PSVR2 เนี่ยสามารถใช้งานกับทางฝั่ง PC ได้นั่นเองนะครับเรียกว่าว้าวเลยแหละ นะครับว้าวว้าวเลยเพราะตอนแรกหลายๆสื่อนะครับในแวดวงด้าน VR เนี่ยเขาประเมินกันไว้นะถึงแม้ Sony จะไม่ได้ทำเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับกับการใช้งานบนทางฝั่ง PC เนี่ยเหล่านักพัฒนาต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำๆนะครับ2ปี นะครับในการที่จะสร้างตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย ให้เจ้า PSVR2 เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานบนทางฝั่ง PC ได้นะครับแต่ในเมื่อทาง Sony บอกพวกคุณไม่ต้องพัฒนากันแล้วเดี๋ยวผมสร้างอะแดปเตอร์มาให้เลย นะครับเสียบปุ๊บพร้อมใช้ได้ทันทีนะครับเรียกว่ามาเร็วก่อนการเลยทีเดียวนะครับทำเองขายเองเลยไม่ต้องง้อนักพัฒนาเลยครับนะครับดังนั้นโปรเจกต์ต่างๆที่เรานักพัฒนาอุตส่าห์รวมหัวกันสร้างกันอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบโอ้โหเสียเวลากันแบบเกาหัวกันเลยบอกโอ้โหรู้งี้ไม่มาเสียเวลา เขียนซอฟต์แวร์กันให้วุ่นวายหรอกนะครับถ้าบอกว่าจะทำแบบนี้เร็วขนาดนี้นะครับเพราะจะวางจำหน่ายกันในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้กันแล้วนะครับกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ซึ่งก็มองนะครับว่าทาง Sony อาจจะขอลองตลาด อีกสักเฮือกหนึ่งนะครับว่าเจ้า VR เนี่ยมันมีดีพอนะครับเพราะผมเองว่าเขาเองก็คงมั่นใจนะครับว่าเจ้าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ได้รับการขัดเกลานะครับมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์หรือว่าสเปคต่างๆนะครับก็เรียกว่ามันไม่ได้น้อยหน้า กับตัวแบรนด์อื่นๆแหละแต่ที่มันค่อนข้างจะน้อยหน้านั่นก็คือในเรื่องของตัวราคากันสักหน่อยนะครับที่ราคาเนี่ยอาจจะดูแพงไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับแพงไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะบอกว่าขอลองเปิดตลาดในทางฝั่ง PC กันดูหน่อยเพราะว่าคนที่มี PSVR อยู่แล้วที่ใช้กับบนตัวเครื่อง PS5 อาจจะได้เห็นประโยชน์ของมันหรือว่าความคุ้มค่าของมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้บอกต่อๆกันว่าเฮ้ย ซื้อ PSVR เหอะนะครับอย่างน้อยใช้บนตัว PS5 ก็ได้ใช้บนตัว PC ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปซื้อ VR ตัวอื่นเนี่ยใช้บน PS5 ไม่ได้นะ เห็นไหมอาจจะบอกว่า 20,000 ก็ 20,000 เหอะหรือว่าอาจจะมีช่วงโปรแบบลดลงราคาเหลือหมื่นปลายๆหรือหมื่นกลางๆนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้เจ้าตัว PSVR2 เนี่ยเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้งานกับบนตัวฝั่ง PC เนี่ยเริ่มปล่อยออกมาวางตลาดนะครับอันนี้ก็อาจจะมองได้ว่า Sony อาจจะขอดูตลาดอีกสักรอบหนึ่งดูนะครับประกอบกับตัวเกมต่างๆที่อยู่ในตัว PlayStation Store นะครับกับตัวเกม VR นะครับเริ่มใส่เข้ามาให้เล่นกันแบบฟรีๆกับคนที่เป็นสมาชิก PlayStation Plus ในตัวระดับสูงสุดนั่นก็คือตัวระดับ Deluxe หรือว่า Premium นั่นเองนะครับที่ตัวเกมต่างๆตามจริงอ่ะเพื่อนๆมี VR อยู่แล้วซื้อเจ้าตัว VR ราคาก็แพงกว่าเครื่องมาแล้วนะครับยังจะต้องมาซื้อตัวเกมต่างๆเนี่ยอีกเป็นหลักพันนะครับก็อาจจะดูแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ดูเยอะไปหน่อยนะครับทาง Sony ก็เรียกว่าอ่ะไม่ต้องซื้อกันให้วุ่นวายนะครับเดี๋ยวจะ list มาใส่ให้เลยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกมที่ดูน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมเห็นแวบๆเนี่ยก็มีตัว Ghostbuster นะรู้สึกนะแวบๆอยู่ในตัวแพ็กเกจ PlayStation Deluxe หรือว่า Premium อยู่นะ ก็ถือว่าดูแล้วมันก็คุ้มค่านะถ้ามองในแง่เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยซื้อตัว VR มา 20,000 ถ้าได้เล่นตัวเกม VR ที่มีมูลค่าสักหลักพันกว่าๆสัก10เกม20เกมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะถ้าเล่นจบนะครับแล้วก็เล่นในตัวแบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิกด้วยอีกนะครับก็ถือว่าเสียแค่เดือนหนึ่งประมาณ 400-500 บาท นะครับได้เล่นเกม VR น้ำดีบนตัวเครื่อง PS5 กับ PSVR2 ก็จะบอกว่า คุ้มนะครับคุ้มเริ่มที่จะมองเห็นความคุ้มค่าแล้วนะครับเริ่มที่จะมองเห็นความคุ้มค่าแล้วซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะมองได้ว่าทาง Sony ก็ยังขอลองอีกสักตั้งนะครับอีกสักตั้งนะครับถึงแม้จะมีข่าวลือต่างๆเนี่ยออกมานะครับผมมองว่าทาง Sony เองไม่มีทางปล่อยแน่นอนนะครับกับตัวเทคโนโลยีทางด้าน VR กับการเล่นเกมนะครับเพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าคนไหนที่ได้ติดตามเทคโนโลยีข่าวสารด้านการเล่นเกมในตัวโหมด VR นะครับก็จะรู้เลยว่า ตัว เกมต่างๆที่อยู่ในทางฝั่ง PC เนี่ยมันมีตัวซอฟต์แวร์ ที่สามารถ convert ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะเพื่อนๆมันสามารถ convert ตัวเกมที่เป็นเกม เล่นปกตินี่แหละที่ไม่ใช่ VR ให้อยู่ในรูปแบบของ VR ได้ทันทีเลยนะครับถึงมันจะไม่ได้ native แบบ 100% นะแต่มันก็ให้มุมมองในการชัดตื้นชัดลึกเนี่ยรู้สึกได้เลยกับการสวมใส่ PSVR เข้าไป นะครับและมันก็ทำให้ดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าทึ่ง นะครับดังนั้น Sony ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยต่อไปเทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์ เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินทุนในการสร้างตัวเกมตัวนั้นเนี่ยให้เป็นแบบ VR จ๋าๆเลยทำตัวเกมแบบปกติเนี่ยนะครับจะมุมมองบุคคลที่ 1 มุมมองบุคคลที่ 3 2 อะไรก็ว่าไปนะครับแต่เดี๋ยวทางด้านเทคโนโลยีของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำการคำนวณแล้วก็แปลงตัวเกมนั้นนะให้อยู่ในตัวโหมด VR ให้ได้อย่างทันทีดังนั้น Sony ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่มีความจำเป็นละ นะครับในการที่จะสร้างตัวเกมนั้นให้เป็นแบบ VR แบบจ๋าๆนะครับอย่างเช่นตัวเกมล่าสุดนะครับที่หลายคนก็เก็งกันไว้ว่ามันควรที่จะมากับ VR ละกับตัวเกม Astro Bot นั่นเองนะครับที่เจ้าตัวเกมนี้ของทีมค่าย Asobi เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกมที่เป็นตัวเกมแถมนะเกมทดสอบนะครับไม่ได้เป็นแฟรนไชส์หลัก ที่จะมีตัวเกมเป็นคอหลักนะครับแต่สุดท้ายก็มาแล้วนะครับกับปีนี้นะครับที่มีราคาขายเนี่ยก็เป็นตัวเกมหลักได้สักทีนะครับกับทีมในของ PlayStation Studio ไม่ได้เป็นตัวเกมที่อยู่ในตัวโหมด VR นะครับเพื่อนๆเพราะอย่าลืมว่าเกม Astro Bot เนี่ย ก็เป็นตัวเกมที่เอาไว้ทดสอบหรือว่าเอามาเล่นกับตัว PSVR ใครมี PSVR ตัวหนึ่งอยู่เนี่ยก็จะว้าวกันแน่นอนนะครับในช่วงเวลานั้นกับการที่จะต้องลองต้องสัมผัสกับการเล่นตัวเกม Astro Bot ตัวนี้ในโหมด VR นะครับแต่ในตัวเกมที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 6 กันยายนเนี่ยไม่ได้เป็น VR นะเพราะทางทีมพัฒนาเขาก็บอกแล้วว่าตัวเกมนี้รากฐานไม่ได้สร้างมาอยู่ในตัวโหมด VR นะครับอันนั้นก็พอเข้าใจได้แต่ไม่แน่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีชุดคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับที่ตัวเทคโนโลยีของทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ยมันไปถึงแล้วนะครับมันสามารถ convert ให้มาอยู่ในตัวรูปแบบของเกม VR โหมด VR ได้เหมือนกับเกมต่างๆที่อยู่ในทางฝั่ง PC ที่เคยทำมาให้เห็นแล้วในวันนี้ นะครับ อันนี้แหละก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้ทาง Sony อาจจะ เริ่มเห็นข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมทาง Sony เริ่มที่จะลด งบประมาณหรือว่ากำลังเล็งๆไว้นะครับกับการลดงบประมาณต่างๆที่จะจัดสรรในทางด้านตัวการผลิตตัวเกมทางด้าน VR นะครับเพราะว่าทางเทคโนโลยีทางด้านตัวซอฟต์แวร์มันพัฒนา ก้าวล้ำไปแล้วหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็พอที่จะมองได้อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถึงยังไงเนี่ยผมก็มองนะครับว่าตลาดโลกใบนี้นะครับหลายบริษัทเนี่ยกำลังรอจังหวะอยู่ว่าใครเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่ง ในตลาดของ VR ให้ได้ นะครับเพราะว่าถ้าใครที่ไปงานแสดงสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโตเกียวเกมโชว์ Computex ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นเลยว่าบริษัทเล็กน้อยใหญ่ต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเสนอ solution หรือว่า Innovation หรือว่า Know How ต่างๆเกี่ยวกับการเล่นตัวเกมในโหมด AR VR ต่างๆเนี่ยออกมากับผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมากมายนะครับและสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือในเรื่องของตัวขนาด และก็การใช้งานการสวมใส่ที่มันดูง่ายขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับขนาดที่มันเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับเหมือนเริ่มแว่นตาเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นนะครับและเมื่อวันนั้นมาถึง นะครับโอ้โหใครได้ไปก่อนเนี่ย เรียกว่า Sony นะถ้าได้เกิดได้ไปอีกนะครับในตลาด VR นะครับโอ้โห Nintendo ก็ Nintendo เหอะนะครับ เหนื่อยกันเลยแหละแน่นอนนะครับอันนี้แหละก็เรียกว่าเราต้องจับตาดูกันนะครับเพราะว่าตัวเทคโนโลยีที่กำลังจะมาหรือว่าเริ่มที่จะใช้งาน ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆเนี่ยมากขึ้นนะครับก็คือการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming ที่เมื่อก่อนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ ยากยากไม่มาก่อนหรอกอีกนาน นะครับแต่ตอนนี้เป็นไงนะครับ อาจบางคนใช้แทนเครื่องเล่นเกมคอนโซล PC แรงๆกันไปแล้วนะครับหรือการเล่นเกม VR เนี่ยที่ตอนนี้ทุกคนบอกโอ้ อย่าเล่นเลยเวียนหัวหนักก็หนักใช่ไหมครับสายระยงระยางเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวถ้าต่อไปเป็นแบบเหลือขนาดใหญ่กว่าแว่นตาหน่อยนึงสวมกึกนะครับ ก็ไม่รู้แหละนะครับผมก็เชื่อนะครับทุกคนก็โหยหาอยู่แหละกับการใช้งาน VR ให้มันง่ายๆไม่ต้องมีขนาดใหญ่ที่เทอะทะแบบนี้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับกับตัวเทคโนโลยีต่างๆที่กำลังจะเปิดเผยออกมานะครับดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์กัน ในช่วงครบรอบ 30 ปี PlayStation ในสิ้นปีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่าไอ้30 ปีเนี่ยที่มันกำลังจะถึงกันอยู่เนี่ย ทาง PlayStation จะมีไม้เด็ดอะไร ออกมาให้เหล่าเกมเมอร์กับของพวกเขาเนี่ยหรือว่าตลาดวงการวิดีโอเกมเนี่ยให้ได้ต้อง หันซ้ายหันขวา หรือต้องโดนป้ายยาเป็นมนต์สะกด ต้องควักเงินจากในกระเป๋าสิ้นปีออกมาได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ